สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Aek_Wm ขอนำเสนอไฮไลท์การแข่งขัน FIFA Thailand Cup ฟุตบอลถ้วยนะครับในแมตช์นี้ครับแบ็คเพลเจ้าบ้านครับเปิดบ้านรับการเยือนของโอเดอร์ครับ ลิเวอร์พูลเทมผ้า ออกซ้ายมาที่แจ๊บ สิบหกเค เปิดมาที่อาริซันโดแต่งเขาขวาแล้วยิงติดเซฟผู้รักษาประตูครับว่าอย่างได้ที่ดีมออีกครั้งครับ ครับโดนลุมสามแหวกมาได้แต่ว่าสุดท้ายโดนจิ้มครับ เอาแต่ว่ากูมิงไปดักได้แล้วเปิดมาให้กูอาทางด้านอลิซันโดแพ็คครับโอ้โห หนึ่งต่อศูนย์เลยครับ ว่า จังหวะเคลียร์ไม่ขาดตรงหน้าปากประตูเนี่ยครับไปเสียบอลตรงนั้นครับโอ้โหต้องชมกูมิงบอทครับ แล้วไหลมาให้ทางด้านอลิซันโดครับที่เสาสองบอลที่เนสให้มานี่ออเดอร์ ไหลต่อมาที่ทางด้านอลิซันโดแพ็กมาที่กูมิงเหมือนกันครับโอ้โห แอสซิสมาแอสซิสกลับไม่โกงครับคู่นี้ครับ แล้วยิงต่อเนื่องครับทางด้านกูมิงบอทครับ นี่ครับ เหลือแค่ประตูครับกูมิงบอทมีหน้าที่แค่กดสี่เหลี่ยมเพื่อยิงเท่านั้นแหละครับตรงนั้นครับ บอลเคลียร์ออกมาของทางด้านโอเดอร์ครับแต่ว่าแบ็คเพลยังเก็บได้ ดีมอให้มากูมิงไหลมาที่อลิซันโด สามต่อศูนย์ครับ ว้า สามสิบหกนาทีครับเจ้าบ้านนี้เป็นสามต่อศูนย์แล้วครับ จากอลิซันโดแพ็คครับ นี่ครับกูมิงครับดึงจนเห็นช่องครับแล้ว ไหลมาให้อลิซันโดแพ็ค กอดวาวให้มาที่ลิเวอร์พูลเทมผ้าอลิซันโดให้มาด้านขวาที่นิวออเดอร์ครับนิวออเดอร์เปิดไปติดล็อก หลุนจากคอร์เนอร์ครับจะเปิดโดยนิวออเดอร์นะครับ เปิดมาที่หน้ากรอบให้มินิกมงตั้งมาเอาแล้วเข้าทางดีมอยครับโอ้โห โล่งๆเลยครับลูกนี้ครับ ว้านี่ครับเหลือแค่ปากประตูตรงนั้นแหละครับ บอลที่นิวออเดอร์ครับให้มาลิเวอร์พูลเทมผ้าไหลที่ก๊อตวาวให้มาด้านขวาที่อาริซันโดให้มาที่กูมิงติดล็อก กูมิงบอดยิงอีกทีติดเซฟโอ้โหครับยังเหนียวอยู่ครับ ให้มาเทียริซันโด ประตูก็บอกช่วยไม่ไหวครับเจอแบบนี้ครับมาทุกทิศทุกทางเลยครับ เซฟได้จังหวะแรกครับแต่ว่าก็ยังไม่วายที่จะโดนซ้ำต่ออีกรอบครับนี่ครับ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆครับผู้รักษาประตูครับจ่ายมาตรงกลางโดนดักอีกแล้ว บอลที่กูมิงครับให้มาที่อลิซันโดแพ็ก อลิซันโดดึงไปดึงมาให้มาที่กอดวาว กอดวาวโอ้โหดูแน่นเหลือเกินให้มาที่อลิซันโดลบพลิกยิงเสาแรกครับโอ้โห อย่างสวยครับลูกนี้ครับ แล้วซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับลูกนี้ครับเน้นแรงเข้าว่าเนี่ยครับ กอดวาวดึงจนเห็น ทางด้านอลิซันโดมีช่องครับแล้ว ซัดเต็มข้อเลย ทางฝั่งโอเดอร์ไปเสียบอลตรงกลางอีกแล้วครับกอดวาวดักได้ให้มาที่อลิซันโดไหลมากูมิงแต่งเข้าซ้ายโอ้โห ความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับลูกนี้ครับ นี่ครับหลอกจะไปขวาครับดึงเข้าซ้ายครับ แล้วก็หมดสิทธิ์เหมือนเดิมครับเลนสั้นครับฟรีคิก ชิน ให้มาที่เฮนโดครับบลักเกอร์ คือมาที่ชิน อย่างได้อยู่ครับ เกือบได้ยิงเหมือนกันครับกองหน้าของทางฝั่งโอเดอร์นะครับอ่ะลุ้นจากคอร์เนอร์ครับ เปิดมาก็เข้ามุมสามตัวผู้สินเป่าจบเกมเลยครับโอ้โหเป็นทางด้านเบคเพลเจ้าบ้านครับ เอาชนะทางด้านโอเดอร์ไปเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับในแมตช์นี้ครับผ่านเข้าสู่รอบถัดไปในศึก FIFA Thailand Cup ได้สำเร็จครับ โดย Man of the Match ในแมตช์นี้ครับเป็นทางด้านอลิซานโดแพ็กนะครับเรตติ้ง สิบจุดศูนย์ ครับทำไปสี่ประตูกับอีกสองแอสซิสต์นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปไฮไลท์ประจำวันนี้ครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์แฟนอ่ากดไลค์เพจไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในการลงไฮไลท์ต่อไปครับ สำหรับวันนี้ผมจะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ